ส่วนของตัว TU ไทยยูเนียนนะครับเมื่อวานก็มีประเด็นข่าวนะขายหุ้นที่ซื้อคืนมากลับเข้ามาสู่ตลาดอ่ะมันเป็นบวกเป็นลบยังไงเดี๋ยวไปฟังคุณน้ำหวานกันครับสวัสดีครับคุณน้ำหวานครับ
สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน เมื่อวานนี้นะคะทาง TU ก็มีข่าวแจ้งตลาดนะคะว่ามีมติอนุมัติการจำหน่ายหุ้นซื้อคืนจำนวน200ล้านหุ้นหรือว่าคิดเป็น 4.19% ของหุ้นที่จำหน่ายแล้วทั้งหมดนะคะณวันที่โครงการอนุมัตินะคะก็ตรงนี้มันเป็นล็อตของโครงการหุ้นซื้อคืนในช่วงปี 2023 คือช่วงปีที่แล้วในช่วงครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะคะโดยกำหนดระยะเวลาการขายเนี่ยนะคะตรงนี้ตั้งแต่8ถึง12กรกฎาคมคือรวมวันทำการประมาณ5วันนะคะโดยตรงนี้เรามีมุมมอง neutral นะคะต่อประเด็นดังกล่าวเนื่องจากว่า เราให้น้ำหนักนะคะว่าโอกาสที่บริษัทเนี่ยจะไม่ขายหุ้นซื้อคืนในตลาดนะคะมีนะคะแล้วก็ให้น้ำหนักในการที่เขาจะตัดหุ้นที่ไม่ได้จำหน่ายนะคะแล้วก็ลดทุนลงนะคะเมื่อถึงกำหนดเช่นเดียวกับที่จริงๆแล้วบริษัทเนี่ยนะคะเคยปฏิบัติอย่างเงี้ยนะคะกับหุ้นซื้อคืนในโครงการก่อนหน้าในโครงการของปี 2020 นะคะซึ่งเขาเพิ่งมาตัดหุ้นลดทุนเนี่ยเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเองนะคะ ที่ปรับตัวลดลง เมื่อวานเนี้ยนะคะประมาณ เนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นเพราะว่า นักลงทุนเนี่ยกังวลนะคะว่าบริษัทจะขายหุ้นซื้อคืนเข้ามาในตลาดหรือเปล่านะคะซึ่งเรามองว่าบริษัทไม่น่าจะเลือก choice นั้นนะคะเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยนะคะว่ามันมี hint ก็คือว่าต้นทุนราคาหุ้นเนี่ยซื้อคืนนะอยู่ที่ 14 บาท 88 สตางค์ซึ่งสูงกว่าราคาตลาดนะถ้าเขาขายเขาขาดทุนนะคะแล้วก็ระยะเวลาการขายเพียงแค่5วันทำการเท่านั้นเองซึ่งมันค่อนข้างสั้นนะคะ8ถึง12 กรกฎาคมนะคะแล้วเรามามองว่าผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็น scenario ว่าอาจจะตัดสินใจลดทุนลง200ล้านบาทนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ตัว EPS แล้วก็ราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้นประมาณ 4% ก็เป็นไปตามใกล้ๆกับ หุ้นที่หายไปนะคะแต่ต้องเรียนว่าระยะเวลาการตัดหุ้นลงเนี่ยมันมีเวลากรอบเวลาประมาณถึง 26 พฤษภาคม 26 เลยนะคะคือเขาอาจจะตัดหรือยังไม่ตัดทันทีก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับถ้าสำหรับในเชิงของประเด็นปัจจัยราคาปัจจัยพื้นฐานนะคะก็คือว่าตอนนี้มันมีราคาทูน่าอัปเดตพอดีมันเป็นต้นเดือนพอดีนะคะก็มีอัปเดตของราคาทูน่าของสิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยอยู่ที่ 1,580 เหรียญต่อตันนะคะเพิ่มขึ้น 6.8% month on month ซึ่งเรามองว่าแนวโน้มราคาทูน่าในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วง FAD ban มันก็คือการห้ามจับปลาด้วยเครื่องล่อประมาณ 3-4 เดือนนะคะเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาตินะคะก็จะทำให้อาจจะ จับปลาได้ยากขึ้น ตรงนี้เรามองว่ามันเป็นปัจจัยบวกต่อ TU ที่มีการแบบเตรียมสต็อกราคาที่ต่ำมาก่อนหน้านี้นะคะ อีกทั้งราคาขายของกลุ่ม OEM อะนะคะที่ตรงนี้มันเป็น cost plus basis จากราคา spot นะคะก็มีแนวโน้มที่ลูกค้า OEM จะเร่งสั่งซื้อก่อนที่ TU จะปรับราคาขึ้นนะคะในขณะที่ตัวราคาทูน่าตรงนี้จะไป reflect เป็นต้นทุนของธุรกิจแบรนด์ของ TU นะคะในช่วงอีก 6 เดือนข้างหน้าคือปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นคือเขาก็จะมี lag time ที่จะ enjoy benefit จากราคาทูน่าที่มันเพิ่มขึ้นก่อนในช่วงไตรมาส 3 ก่อนที่จะเห็นต้นทุนที่สูงขึ้นในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้านะคะสำหรับ outlook ไตรมาส 2 แถมให้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราคาดว่าแนวโน้มกำไรสุทธิจะเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะคะเพราะว่ามาจากแนวโน้มทูน่ากระป๋องดีขึ้นนะคะ demand pet food ก็ยังดี แล้วก็ต้นทุนในช่วงไตรมาส 2 ถือว่ายังอยู่ในระดับต่ำแล้วก็มีการ divest Red Lobster ที่ขาดทุนออกไปหมดแล้ว โดยคาดว่าตรงนี้เราจะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นในการประชุม preview นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็น่าจะมีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับไตรมาส 2 เราก็คงประมาณการกำไรสุทธิของปี 24 ค่ะอยู่ที่ 5,658 ล้านบาท พลิกกลับมาเป็นกำไรจากขาดทุน 14,000 ล้านบาทในปีที่แล้วนะคะก็คงคำแนะนำ Trading Buy ค่ะ ราคา Target Price นะคะอยู่ที่ 17 บาทต่อหุ้นด้วยวิธี PE 14 เท่าค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณน้ำหวานครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงมาได้คุยกันอีกทีนึงเดี๋ยวไปถามในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของการ preview งบ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ